โอ้ มาดีลีซินจะเอ๋อู้ ขี้เตียก เฮ้ยไม่ถึงเออสวยครับ ถึงไหมเออขอหน่อยอุ้ยอีกนิดเดียว มาแล้วโอ้โหโคตรไกลเอ้ยเอ้ยโอ้โหเม็ดสุดท้ายทัน เกือบไม่ทัน โอ้เพื่อนบวกอะอาโมโม เฮ้ยไม่โดนอุ้ยอันติสวยจัดโอ้โห damage ปื๊บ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 โอ้โหตีคริ คริเป็นเวทเอาไว้เจาะแทงนะของเราอะ ปิ้วโอ้โห สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObovePaw นะครับวันนี้เรามาเล่น Corki นะ rune ก็ตามเมื่อกี้เลยเอาคริปโตแมนซี่นะ เฟี้ยวดี มันใช้ดวงอ่ะมันสุ่มเอาความสามารถของไอเทมต่างๆมานะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า Corki ตัวนี้มันเป็นยังไง มาแล้วครับ เริ่มแรกนะก็ดูเซตของที่เขาให้มาซะหน่อย ก็จะมี มานามุนิ เซตหนึ่งแล้วก็ ไอ อี เซตหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าที่จำเป็นของ Corki นี่ก็จะเป็นอ่า ไตฟอร์นะไอสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้านี่แหละ เป็นของจำเป็นมากต้องออกเป็นชิ้นแรกเลยล่ะ มาสิ เปิดแบบไปที่ สร้างความเสียหายเวทนะอันนี้ โอ้เพื่อน damage อย่างเยอะ มาครับไอบอลด้วยสโลไปสิแอนติด้วยปิ้ว โอ้โหเจ็บนะนี่ ปิ้วโอ้โหโดดมาโอ้โหอันติอัดหน้าเราเลย เพื่อนเก็บมันโอ้โห รอดว่ะ มาสิครับ ลูลูบางเหลือเกินนะจ๊ะโอ้โหยกตัวเองเองอ่า โดนสาบอ่าอีกนิดอีกนิดอ่า สุดยอดเลยเพื่อน โอ้โหรอดอีกอะ นี่นะแพ็กเกจที่เราเก็บตอนสี่นาทีแรกแล้วก็ skill สองไกลขึ้นด้วย ลูลูจ้าอื้อโอ้โหพุ่งไกลเกิน แล้วก็ skill สองได้อีกทีด้วยนะ ปึ๊บนี่เฮ้ยไม่ถึงนะ เกือบแล้วอีกนิดเดียว โอ้ปาไม่โดนนะจ๊ะ มาลูลูขอหน่อยไหนเนี่ยโอ้โห ซีซีโอ้โหซีซีเต็มไปหมดเลยไอ้บ้าเอ้ย โอ้ไม่น่าเข้า ได้แต่ฟอร์ดแล้วนะเป็นไอเทมชิ้นหลักเลย เพราะว่ามีชีนด้วย โอ้โดนโดน ปึ๊บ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 ปิ้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้โหเกาะยกอีกเอาโดนปลาติด ปิ้วลาก่อนนะเพื่อน จัดการมัน โอ้โห เฮ้ยลืมเก็บแพ็กเกจ อย่าลืมกันนะเพราะว่ามันทำให้เราวิ่งไวด้วย วิ่ง แล้ว skill สองก็ไกลขึ้นด้วย มาทีครับโอ้มาแล้วเพื่อนนี่ว่าไปเลยสวยครับ อืม สุดยอด เอาต่อเลยป่ะ เอาเลยเปล่าปิ้วโอ้โหโดนผลักกลับอีก เกือบได้แล้วอะ โอ้โหมาแล้วซิงเกตโอ้ได้เกาะว่ะโอ้สวย อ่า โอ้โหเพื่อนเก็บอย่างไวไม่รอเราเลย เฮ้ยปิ้ว เก็บไปได้ว่ะ เพื่อน อ่าเพื่อนต่อ เขียนเล่นมันเลยเพื่อนอุ้ยซิงเกตอยู่หลังอะเปิด map ปิ้ว ulti โอ้โหพิษอยากมาใกล้ โอ้โดนอีกไนด้วยอะ จัดการเลยอะมูมูโอ้โหไหวปะวะ โอ้โหโดนมาเอ้ย ulti สวยโอ้โห damage อย่างแจ่ม double kill โอ้ลีซินโอ้แรงชิบหายเลย กินผลไม้หน่อยอุ้ย ทิตาน่าได้อยู่ได้อยู่ เออโอ้โหโดนผลักโอ้โหโคตรแรงเลยผลัก โอ้โหปา skill พลาดโอ้โหถ้าไม่พลาดนี่ได้แล้ว โอ้โหเล่นมันเลยเพื่อนโอ้โหเคนนิน จี๊ด จี๊ดมากเลยตัวนี้โอ้อามูมูก็มาว่ะ คู่กันน่ะ โอ้เพื่อนบวกครับอ่าเคนนินไปไม่ทัน ไปก่อนเพื่อนอย่าพึ่ง รอจังหวะ โอ้ มาดีดีซินจะเอ๋อู้ขี้เตียก เอ้ยไม่ถึงเออสวยครับ โอ้อีกตัวอีกตัวครอกิของเขา ถึงไหมเออขอหน่อยอุ้ยอีกนิดเดียว ขอยิงให้โดนดิเออโอ้โหไม่ถึง อีกนิดเดียวโอ้โหไม่ได้ อีกนิดเดียวเองอ่ะ อุ้ยกดผิดไอ้ป้าเอ้ยหนีครับหนี ตีไปด้วยเออสวย เจ็บแล้วบอกเลยว่าเจ็บแล้ว คอกิหนีแก้ว ปูอุ้ยซิงเกต ปิ้วปิ้วโหขี้รัวๆขี้รัวๆโอ้โหโคตรเท่ อุ้ยทิตาน่าโอ้ยโอ้โหโคตรเจ็บอ่ะมันไม่เจ็บอย่างสัญญาหนี damage แป๊บ มาแล้วโอ้โหโคตรไกลเอ้ยเฮ้ยโอ้โหเม็ดสุดท้ายทัน เกือบไม่ทัน โอ้เพื่อนบวกอะอามูมู เฮ้ยไม่โดนอุ้ย ulti สวยจัดโอ้โห damage ปื้อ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 โอ้โหตีคลิคลิเป็นเวทเอาไว้เจาะแทงนะของเราอะ ปิ้วโอ้โหไม่โดนเออ triple kill ไปที่ เอามังกรมาด้วยมังกร สวยตัวของคอกินะมันจะเอาไว้เจาะแทงนะเพราะว่าเวลาคลิเนี่ยจะเป็นเวทซึ่ง ก็คือเจาะแทงอะ damage เป็นเวทแล้วก็มี skill สามลดเกราะเขาอีก และนี่ก็คือคอกินะครับ โยเดนตัวที่สามของเรา ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ก็เป็นตัวที่ใช้ได้เลยนะเอาไว้เจาะแทงอะแล้วก็อยู่ไกล แล้วก็ยิงใครไปเรื่อยๆนะตัวเนี้ย ของก็จะประมาณนี้นะ เน้นคริกับไตรฟอร์ดอันหนึ่ง คริหนึ่งร้อยก็ได้ หรือว่าอีกชิ้นเป็นตัดเลือดหรือ จี เอ ก็ได้นะ และนี่ก็คือคอกินะ แต่เพื่อนโคตรแบกเลย เดี๋ยวเดินก็เหลืออีกสองตัวนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ